สวัสดีค่ะ พบกับ Happy Life by Weeranoot นะคะ วันนี้มีเรื่องของ การประกวดนางงามเวทีหนึ่งที่เราได้เจอในข่าวก็เลยอยากจะลองมาบอกเล่าหรือว่าลองมาแบ่งปันนะคะ กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ ว่าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ นะคะ เกิดเหตุการณ์ของความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของผลการตัดสินอะไรบางอย่างในการประกวดอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่ว่าเราเจอเหตุการณ์ใน ที่ทำงานนะคะ ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันแบบเนี้ยเราจะจัดการกับความขัดแย้ง หรือว่าความเข้าใจที่ไม่ตรงกันแบบเนี้ยได้ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทาง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot นะคะ เรื่องของการประกวดนางงามเวทีหนึ่งค่ะ ที่พบว่านะคะ ผู้ที่ตกรอบนะคะ ห้า คนเนี่ยมีการประท้วงค่ะ พอประท้วงเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ผู้ประท้วงก็เดินขึ้นไปบนเวทีนะคะ แล้วก็ใช้ไมโครโฟนเนี่ยประกาศนะคะ เพื่อเรียกร้องนะคะ ทวงสิทธิ์ของพวกเธอว่าพวกเธอไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ในการ ประกวดในครั้งนั้นนะคะ ในขณะที่พอเธอพูดไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ผู้ที่ควบคุมกองประกวดค่ะ ก็ปิดไมโครโฟนของเธอทำให้โอ้โหข่าวนี้นะคะ ดังใหญ่โตกันไปในโลกโซเชียลมากมายเลยค่ะ ทีนี้พอเราได้ดูคลิปนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ จะเป็นประโยชน์ไหมนะถ้าเราเนี่ยได้แบ่งปันนะคะ หรือว่าแชร์ไอเดีย สมมติว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยได้เจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะ ที่แบบว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ที่แตกต่างกันค่ะ วิธีการนะคะในการจัดการนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เราจะต้องนะคะทบทวนตนเองค่ะว่าอันดับแรกนะคะ ถ้าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลนะคะ ในฐานะของการทำอะไรบางอย่างเนี่ยดูแลโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยเราจะต้องรู้ค่ะว่าโปรเจกต์นั้นนะคะ โครงการนั้นการประกวดนั้นๆเนี่ยเราต้องการอะไรนะคะ สมมุติว่าเราต้องการนางงามที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะคะ นั่นเป็นเป้าหมายนะคะ ในการจัดการประกวดในครั้งนั้นนะคะ กรรมการหรือว่าชุดที่ดูแลเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ อันดับที่สองค่ะ นะคะ เมื่อเรารู้ว่านะคะมีความขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องเด่นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในการประกวดเนี่ยเราต้องตรวจจับได้ทันทีค่ะ ซึ่งเมื่อเราตรวจจับดูแล้วค่ะว่ามีความ เข้าใจไม่ตรงกันหรือว่าจะมีเรื่องร้อนนะคะ ถ้าคนทำงานในทั่วไปก็จะมีเรื่องร้องเรียนนะคะ หรือว่าเรื่องความไม่พึงพอใจเนี่ยเราต้องตรวจจับให้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อเราตรวจจับได้รวดเร็วแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ ให้ผู้ที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ผู้ที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับ การ บริการหรือว่าไม่ได้รับสิ่งที่เขาควรได้รับคือมันเป็นความขัดแย้งในใจของเขานะคะว่าทำยังไงเนี่ยให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ที่ปลอดภัยทำให้เขารู้สึกว่าเออ คุณสามารถที่จะบอกเล่าเราได้นะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะสมมุติว่ามีคนที่ประท้วงนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประกวดนางงามหรือว่าการประกวด งานแข่งขันการวิ่งนะคะเขาก็จะมีกองที่ว่ารับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนค่ะกองเนี้ยนะคะก็จะรับนะคะเรื่องของการร้องเรียนค่ะแล้วก็ทำหน้าที่สอบสวนค่ะซึ่งการรับเรื่องร้องเรียนการรับข้อร้องเรียนแบบนี้ค่ะจะทำให้ผู้ที่รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เขาสามารถบอกเล่าและมีความรู้สึกอุ่นใจนะคะว่าเมื่อเขาได้บอกเล่าข้อมูลเหล่านั้นแล้วเนี่ยเขาจะได้รับการตอบสนองนะคะที่เหมาะสมสำหรับตัวเขาค่ะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้ให้พื้นที่ตรงนั้นค่ะสำหรับผู้ที่เจอเหตุผู้ที่ประสบเหตุค่ะมันก็จะทำให้ความรู้สึกขุ่นเคืองค่ะความรู้สึกไม่พึงพอใจนะคะความรู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นค่ะจนความเสียหายสมมุติว่ามันมีความเสียหายนะคะคะแนนเต็มสิบนะคะความเสียหายเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ระดับหนึ่งระดับสองมันก็อาจจะลุกลามไปเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรืออาจจะเป็นระดับสิบเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการสร้างพื้นที่ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับ รู้ถึงความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยจึงจำเป็นมากๆเลยค่ะ อันดับต่อไปค่ะเมื่อเขานะคะมีพื้นที่แล้วค่ะแล้วเขาได้สะท้อนความคิดเห็นนะคะสะท้อนความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะ หรือเขาไม่ได้รับการดูแลอย่างดีค่ะเราจะต้องรับฟังเขาด้วยความจริงใจค่ะ เมื่อเรารับฟังเขานะคะถ้าเราไม่ได้รับฟังเขาด้วยความจริงใจเนี่ยไอเหตุการณ์หรือว่าการรับฟังเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการแบบรับฟังไปงั้นๆแหละนะคะไม่ได้มีประโยชน์อะไรซึ่งทุกคนค่ะที่เราสนทนาค่ะกับคู่สนทนาของเราเนี่ยเขารู้สึกได้ค่ะเขาสามารถสัมผัสถึงความจริงใจของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขานะคะมาสะท้อนนะคะความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยคนที่เป็นคู่สนทนาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปิดใจรับฟังค่ะเมื่อฟังแล้วต้องจับประเด็นให้ได้นะคะว่าเขาต้องการสิ่งใดแล้วมีเป็นหน้าที่ของเราค่ะที่จะต้องตอบสนองค่ะถ้าสมมติเขาประกวดนะคะ นางงามแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หน้าที่ของเราก็คือจะต้องชี้แจงค่ะว่าในความยุติธรรมนั้นเนี่ยเราใช้เกณฑ์อะไรนะคะในการวัดนะคะว่ามงกุฎหรือสายสะพายเนี่ยคนที่มีความควรค่านะคะแก่การได้เนี่ยมีเกณฑ์อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ชี้แจงให้ชัดเจนค่ะแล้วก็นำนะคะผลคะแนนเนี่ยให้เขาดูนะคะรวมถึงถ้าจำเป็นต้องชี้แจงให้กับผู้ชมนะคะ ต้องทราบก็จำเป็นต้องชี้แจงก็จำเป็นต้องชี้แจงค่ะอันนี้ก็อยู่ในอยู่ใน ดุลยพินิจนะคะของผู้ดูแลกองประกวด หรือว่าคุณประเอ่อเป็นงานแข่งขันงานวิ่งค่ะอาจถ้ามีคนประท้วงก็อาจจะจำเป็นต้องมารีวิวภาพนะคะ ดูซิว่าภาพเอ่อตอนที่ปล่อยตัวกับเข้าเส้นชัยเนี่ยเป็นยังไงนะคะเอ่อเขาเรียกว่า checkpoint ในจุดต่างๆ ครบหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาดูลำดับมาดูเวลาต่างๆนะคะ มันก็จะมีขั้นตอนวิธีการในการพิสูจน์นะคะ เมื่อได้ดังนั้นแล้วหลักฐานนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ เวลาที่เขาประท้วง เวลาที่เขาแสดงความไม่พึงพอใจเนี่ย มันเป็นการแสดงความรู้สึกด้านอารมณ์ค่ะ แต่ว่าถ้าเราตอบโต้ไปด้วยอารมณ์เนี่ย เรื่องมันจะไม่จบนะคะ เวลาเรานะคะได้สะท้อนข้อมูลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเราจะต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะ มาอธิบายให้ฟังค่ะ เพราะสุดท้ายค่ะ เมื่อเรานะคะไม่ได้ใช้อารมณ์ตอบโต้ เราใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะ แล้วก็เคลียร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อขัดแย้งใดๆนะคะ เราจะสามารถนะคะจัดการได้นะคะ บางอย่างอาจจะบรรเทาได้นะคะ บางอย่างอาจจะ งดนะคะ ไม่เกิดความขัดแย้งเลย หรือบางอย่างก็คือลดความขัดแย้ง ลดระดับความรุนแรงลงนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะคะ เริ่มต้นด้วยการใช้อารมณ์นะคะ ตอบโต้กลับไปเนี่ยบอกได้เลยว่าผลนะคะในการจัดการนั้นๆเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะคะ ก็ฝากเป็นไอเดียไว้นะคะสำหรับเวลาที่เรานะคะได้เจอเหตุการณ์ที่มีความขัดแย้ง หรือว่ามีการประท้วงต่างๆนะคะ ทั้งในชีวิตในการทำงานของเราหรือในครอบครัวหรือแม้แต่ว่าเหตุการณ์ใดๆที่เราเจอเนี่ยลองนำหลักการนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ